สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีพฤษในเดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายของปี เราก็มาดูดวงรายเดือนกันต่อ เป็นการอ่านที่ภาพรวมนะ อ่านที่ดาวจรเท่านั้น เกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วยนะสำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมจนถึง 14 มิถุนา แต่ว่าตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดแล้ววางลักษณ์อยู่ที่พฤษภจะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณจะอยู่ที่ภพอริดาวเป็นเกษตรทำให้คุณเป็นคนใจกล้าไม่กลัวใครชอบอาสาคนอื่นระวังจะหาเรื่องเดือดร้อนให้ตัวเองความคิดการกระทำการตัดสินใจระวังด้วยมีโอกาสที่จะผิดพลาดเสียหายเดือนนี้คุณต้องเป็นนักแก้ปัญหาต้องต่อสู้ดิ้นรนจะมีเรื่องวุ่นวายไร้สาระมาให้คุณปวดหัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการหาลาภผลรายได้เรื่องของผู้ใหญ่ มีเรื่องยุ่งยากเกี่ยวกับมรดกเกี่ยวกับทรัพย์สินมีคนคอยขัดขวางความก้าวหน้ามันเป็นเรื่องไร้สาระเนาะ บางทีก็ปวดหัวแต่ข้อดีคือคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้นะดันจนสุดมีความเข้มแข็งแม้ต้องเจอบททดสอบหนักๆคุณก็จะแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดีผ่านมันไปจนได้คุณใช้อุปสรรคและปัญหาเป็นแรงผลักดันให้ชีวิตคุณประสบความสำเร็จนะ วันที่ 26 ธันวาดาวศุกร์ดาวประจำตัวเข้าภพปัตตนิดาวเป็นประแต่อังคารเจ้าเรือนเป็นเกษตรเข้มแข็งตัวคุณอาจจะอ่อนแรงหมดกำลังบ้างแต่ว่าคนรักคู่ครองเพศตรงข้ามจะสนับสนุนช่วยเหลือคุณจะมีความคิดความอ่านคล้อยตามคนอื่นเป็นส่วนใหญ่แต่ข้อดีคือปัญหาอุปสรรคก็จะน้อยลงเพียงแต่คุณอย่าไปเอาปัญหาของคนอื่นมาเป็นปัญหาของตัวคุณก็พอ ในด้านการงานราหูเจ้าเรือนการงานอยู่ที่ภพลาภะราหูเป็นดาวเฉลียวฉลาดนะมีไหวพริบดีใช้ให้เป็นประโยชน์คุณจะมีโชคเรื่องงานมีโชคจากผลของงานคุณที่ทำงานอิสระทำธุรกิจส่วนตัวจะมีงานเข้ามาให้ทำไม่ขาดมือส่งผลให้รายได้ดีตามไปด้วยคุณที่ทำงานประจำก็จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้ตำแหน่งงานที่ดีมีความสามารถมีความคิดสร้างสรรค์มีโอกาสที่คุณจะได้ทำงานชิ้นสำคัญทำงานชิ้นใหญ่ๆที่จะเป็นผลงานชิ้นโบแดงของคุณเติบโตในสายงานได้เป็นผู้จัดการ ได้เป็นระดับหัวหน้างานหรือบางคนก็เป็นเจ้าของกิจการคุณได้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนอีกด้วยวันที่ 17 ธันวาดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนพันธุเข้าภพมรณะคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัยย้ายงานอาจจะต้องห่างไกลจากครอบครัวไปทำงานต่างถิ่นต่างประเทศ ในด้านการเงินดาวพุธดาวการเงิน อยู่ในภพมรณะดาวเป็นประ การลงทุนหรือทำธุรกิจในต่างถิ่นต่างแดนมีหุ้นส่วนเป็นชาวต่างชาติจะประสบความสำเร็จได้ผลกำไรได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า มีโอกาสที่คุณจะได้เงินจากทางไกลได้มรดกได้เงินที่เปิดเผยไม่ได้ได้เงินจากการค้าขายบนโลกออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ตแต่ว่าระวังสักนิดนึงนะคุณจะได้รับความเดือดร้อนเพราะคำพูดระวังวิธีการสื่อสารการเซ็นสัญญาเซ็นเอกสารต่างๆโดยเฉพาะเอกสารทางด้านการเงินต้องรอบคอบอย่าค้ำประกันใครนะคุณจะเดือดร้อนภายหลังหรือมีโอกาสต้องใช้หนี้แทนคุณจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะเรื่องซ่อมบ้านซ่อมรถเสียเงินเพราะบุตรหลานบริวารหมดเงินเพราะคนอื่นมีคนช่วยใช้เงินถูกโกงถูกหลอกในเรื่องการเงินจากเพื่อนสนิทคนใกล้ชิดอย่าไว้ใจใครให้มากนัก วันที่7ธันวาดาวพุธดาวการเงินเดินถอยหลังกลับเข้าภพปัตตนิ ทำธุรกิจการงานร่วมกับคนรักคู่ครองจะร่ำรวยประสบความสำเร็จนะใช้เครดิตของคู่ครองเป็นต้นทุนในการทำธุรกิจได้การติดต่อประสานงานประสบความสำเร็จมีความราบรื่นดีอาทิตย์กับอังคารในภพปัตตนิอาจจะทำให้การเงินหรือผลประโยชน์ที่คุณควรจะได้รับถูกลดทอนหรือว่าต้องแบ่งปัน ในด้านความรัก อังคารเจ้าเรือนปัตตนิเป็นเกษตรอยู่ในภพปัตตนิคนโสดจะได้พบเจอคนที่ชอบคนที่ใช่เป็นคู่แท้คู่บุพเพที่เคยเกื้อกูลกันมาคู่ครองเป็นคนขยันมีฐานะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานถ้าเป็นต่างชาติต่างภาษาเป็นคนที่เคยผ่านการใช้ชีวิตมาก่อนได้นะอันนี้ถือว่าถูกกับดวงหรือว่าคุณมีความรักที่ดูใจกันเงียบๆอยู่ด้วยกันแบบไม่เปิดเผยอันนี้ก็ยังได้นะถือว่าถูกกับดวงได้อยู่แต่ว่าถ้าเป็นคนถิ่นเดียวกันอาจจะทำให้คุณมีโอกาสเดือดเนื้อร้อนใจได้หรือบางคนเขาเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่าง วันที่ 26 ธันวาดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนอริเข้าภพปัตตนิวันที่ 27 ธันวาดาวอังคารดาวเจ้าเรือนปัตตนิเข้าภพมรณะ คุณมีเกณฑ์ที่ต้องห่างไกลจากคนรักคู่ครองนะอาจจะเป็นเพราะเขาหรือเธอ ต้องเดินทางไกลหรือว่าต้องทำงานนะมุ่งมั่นในเรื่องของงานมากจนทำให้ไม่มีเวลาให้กันแต่ก็มีเกณฑ์ที่คนรักคู่ครองจะเจ็บไข้ไม่สบายหรือมีความขัดแย้งมีปากเสียงมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นก็ได้คนรักคู่ครองสร้างหนี้สินให้ก็ทำให้ทุกข์ใจรวมถึงการร่วมหุ้นลงทุนกับใครในระยะนี้ต้องระวังสักนิดหนึ่งนะจะมีคดีความฟ้องร้องจากการทำสัญญาการร่วมหุ้นลงทุนได้ ในมุมกลับกัน คุณก็มีโอกาสที่จะได้เงินนะจากปัตตานีคืออาจจะได้เงินจากการแบ่งสินสมรสได้เงินประกันจากสุขภาพความเจ็บป่วยหรือว่าได้เงินจากความตายความสิ้นสุดนี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนธันวาคมขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า